ครับ ยินดีด้วยกับรถใหม่นะครับคันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับทำไมวันนี้ช่างต้นไม่แต่งรถเลยอะครับผม
ก็สนใจอยากจะเป็นให้มันเดิม
ครับเพราะว่าเราเปิดร้านที่เกี่ยวกับทางด้านการรถอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ๆโอ้ใช่ครับ
ร้านของช่างต้นชื่ออะไรครับผม
ครับอู่ช่างต้นเซอร์วิสครับรับทำเครื่องยนต์ช่วงล่าง
ช่างต้นชื่อ
มีเบรกคลัตช์ เครื่องแล้วก็มีเพิ่มเติมก็มีแม็กซิ่ง
โอ้แม็กซิ่งด้วย
ครับ
ครับมีหน้าคันนี้ช่างต้นเลยเอาส่วนลดเต็มๆ 40,000
ใช่ครับครับ
แล้วเดี๋ยวสักพักขอคลิปหน้าแต่งเสร็จแล้วขอดู คันนี้อีกทีนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ
ได้ครับยินดี ยินดีครับ
ครับผมอู่ที่นี่อยู่ตรงไหนครับบอกเส้นทางนิดนึงเผื่อใครมาอยากแต่งรถครับ
ครับ อ่า อู่อยู่พัทยาครับทุ่งกลมตันหมันนะฮะครับตำบลหนองปือครับ ครับอยู่เลยวัดทุ่งกลมตันหมันมาประมาณสัก100 เมตรฮะอู่อยู่ขวามือครับผม
ครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างหาช่างต้นได้เลย
ครับ
นะครับช่างฝีมือเยี่ยมอยู่ที่ชลบุรีครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ส่งมอบคร
ครับผมคัรับ
บ
ครับ
โอเค